ทันทีกลับมาพบกันในเบรกสุดท้ายของเราแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกับรายการคุณบุญส่งเสริมบุญเสริมความสุขความสุขค่ะก็ที่บอกไปในช่วงที่แล้วใช่ไหมคะเรามาดูดวงกันครบแล้วเนาะกับหนุ่มที่เกิดทั้งเจ็ดวันจันทร์ถึงอาทิตย์นั่นเองอามาย้ำอีกครั้งสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะเพิ่งมานะคะหรือว่าลืมแล้ว <laughs> นะคะย้ำอีกครั้งละกันค่ะหนุ่มวันจันทร์นะคะจะมีความเป็นผู้นำสูงหนุ่มเอ้ยเฮ้ยวันวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมหนุ่มวันอาทิตย์นะคะจะเป็นผู้นำสูงวันจันทร์จะเป็นผู้ที่ใจเย็นวันอังคารร่าเริงจีบง่ายนะคะวันพุธหัวโบราณวันพฤหัสรอบคอบใจเย็นวันศุกร์เจ้าสำราญและวันเสาร์นะคะ ขี้เหนียวค่ะ <laughs> บอกไปหมดแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของหนุ่มๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มเติมจริงๆก็สามารถ เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาถามเราได้เลยที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะจ๊ะค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะในเรื่องของรายการของเรากันอีกน้อยนึงนะคะสำหรับคุณบุญส่งของเรานะคะก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยจะนำคุณผู้ชมนะคะมาร่วมเสริมสร้างนะคะในการทำบุญนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะและทุกครั้งนะคะเราจะมีพี่บุญส่งนะคะมาคอยนะคะดูดวงให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนี่อยากจะดูดวงกันหรือเปล่าแต่ทำไมพี่บุญส่งไปไหนไปเที่ยวค่ะอืมกลับมานะอย่างที่บอกจะตีให้ตูดลายเลยนะพี่บุญส่งเที่ยวตลอดคุณผู้ชมอยากจะดูดวงก็ดูสิต้องรอเห็นไหมคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเขาแอบกริ้งกร้างมาบอกแอมนะคะว่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะคะอยากจะดูดวงเนี่ยอยากจะดูในเรื่องของอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงานดูด้วยแบบไหนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะแล้วก็ฝากเบอร์ทิ้งไว้ค่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ Facebook ของเรานั่นเองนะคะ search หาคำว่าคุณบุญส่งนะคะแล้วก็ add เราเป็นเพื่อนนะคะทีนี้อยากจะดูดวงอะไรล่ะนะก็เขียนเอาไว้เลยนะคะว่าอยากจะดูเรื่องอะไรแน่นอนพี่บุญส่งกลับมาปุ๊บนะคะจะรีบกริ้งโทรกลับไปหาคุณผู้ชมนะคะแล้วก็จะพูดคุยกับพี่บุญส่งตัวต่อตัวเลยนะคะยังไงก็ฝากทิ้งไว้เลยนะคะเดี๋ยวพี่บุญส่งค่อยไปเคลียร์ทีหลังค่ะเดี๋ยวแอมจัดการให้นะคุณผู้ชมค่ะเอาคืนนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าพี่บุญส่งของเราเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะดูดวงแม่นๆค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูดวงนะคะดูได้ทุกรูปแบบเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการทำบุญเสริมสร้างบุญได้อีกด้วยนะคะเพราะว่า นะพี่บุญส่งของเรานะคะจะนำนะคะบุญเหล่านี้นะคะไปส่งต่อให้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าดูพี่บุญส่งดูแอมแล้วนะคะจะได้ทั้งบุญและก็มีความสุขนะคะในแต่ละวันนั่นเองเราจะได้รู้ค่ะว่าวันนี้นะคะเราต้องเดินทางยังไงใส่เสื้อผ้าสีอะไรถึงจะเหมาะถูกโฉลกกับเรานั่นเองนะคะพี่บุญส่งของเราก็จะดูให้ครบเลยก็ถ้าเกิดสนใจนะคะก็นั่นแหละค่ะช่องทางของเรามีสองช่องทาง SMS สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก กับ Facebook ของเรานะคะคุณบุญส่งนั่นเอง อืมพิมพ์พิมพ์มาไว้เลยนะคะว่าคุณอยากดูดวงเรื่องอะไรแล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้แน่นอนค่ะว่าเราจะโทรกลับไปอย่างที่ได้บอกไปนะคะก็ รายการของเรานะคะมีทุกอย่างครบๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแอมนะจะไปอัปเดตนะคะในเรื่องของการดูดวงนะคะในรูปแบบต่างๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมและถ้าเกิดพี่บุญส่งมาปุ๊บแน่นอนค่ะเราจะมาดูดวงกันเลยพี่บุญส่งนะคะก็จะดูดวงให้ทุกคนนะคะได้อย่างครบถ้วนเลยแต่ว่าใจเย็นละกันนะคะอีกไม่นานค่ะพี่บุญส่งก็จะกลับมาแล้วนะคะอาจจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมก็ได้อ่าเยอะแยะเลยแอมคิดว่าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวจะต้องโทรไปย้ำอีกหน่อยนะคะให้พี่บุญส่งเนี่ยหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการดูดวงมาฝากคุณผู้ชมเยอะๆนะคะไม่งั้นจะโดนนี่ตีเลยนะคะพี่บุญส่งโดยจะหนีเที่ยวแล้วกลับมาจะต้องทำงานเยอะๆด้วยนะให้แอมอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยหลายวันไม่ได้รู้ไหมนะคะก็คุณผู้ชมถ้าสนใจก็นั่นแหละค่ะอย่าลืมส่งเข้ามานะคะดูดวงเรื่องอะไรนะคะแน่นอนครบทุกรายละเอียดแม่นอย่างนี้เลยขอบอกนะคะพี่บุญส่งของเราดูดวงแม่นแม่นค่ะคุณผู้ชมนะคะ อุ้ยวันนี้เราก็ดูดวงกันไปนะคะในเรื่องของวันเกิดค่ะก็สาวๆนะคะอาจจะนั่งยิ้มเอ๊ะ ตรงกับเราเลยย่าหนุ่มคนนี้นะคะอุ้ยเป็นคนใจเย็นรอบคอบดีจังเลยแต่สาวคนไหนที่ฮะ ขี้เหนียว <laughs> หนุ่มวันหนุ่มวันเสาร์ขี้เหนียวอะไรอย่างนี้แล้วจะเลิกเลยโอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะก็ดูดูไว้แค่แบบเป็นความรู้หรือว่าให้เราได้ปรับชีวิต ปรับนิสัยเข้าหากันแล้วกันดีกว่านะคะไม่ใช่ว่าพอดูแล้วเขามีจุดด้อยตรงนี้แล้วเราต้องเลิกคบเลยนะคะต้องแบบไม่คบหาอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะบางทีเขาอาจจะมีส่วนดีๆนะคะในอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ค้นพบก็ได้นะคะเอาเป็นว่าดูดวงเพื่อ จะให้เดินเอ่อนำทางชีวิตของเราไปอีกทางหนึ่งแบบว่าบางทีเราอาจจะเอ๊ะเราจะทำตัวยังไงดีนะให้เข้ากับบุคลิกของผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่ได้เอามาแนะนำกันไปนะคะนั่นแหละค่ะก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ชีวิตในแต่ละวันกันได้นะคะเป็นไงบ้างหวังว่าคงจะชอบกันนะคะสำหรับดวงของหนุ่มแต่ละวันที่แอมนำมาฝากกันในวันนี้นะคะย้ำอีกครั้งแล้วกันคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะดูดวงนะคะกับรายการคุณบุญส่งนะคะเสริมความสุขนะคะของเรานะคะก็นอกจากจะอิ่มบุญแล้วยังช่วยในเรื่องของเสริมความสุขให้กับคุณผู้ชมได้อีกด้วยนะคะเสริมบุญเสริมความสุขตามสโลแกนของเราเลยนะคะก็ นั่นแหละค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส พร้อมกับ Facebook ของเราอย่างที่บอกไปนะคะ ย้ำ เอส เอ็ม เอส อีกทีนึง เดี๋ยวลืมกันนะคะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก ส่งเข้ามาค่ะ ฝากเบอร์ทิ้งไว้พร้อมกับว่าอยากจะดูดวงอะไร อยากจะดูในรูปแบบไหนนะคะ หรือค้นหา Facebook นะคะเอ่อ search คำว่าคุณบุญส่งนะคะ แล้วก็ทำในกรณีเช่นเดียวกันนะคะ ใส่เบอร์โทรเอาไว้ แล้วก็บอกข้อมูลว่าอยากจะดูรูปแบบไหน แน่นอนค่ะ พี่บุญส่งกลับมานะคะ ก็จะรีบโทรกลับไปรายงานถึงบ้านเลย คุยกันตัวต่อตัวเลยละค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าก็เยอะพอสมควรนะที่เรามาพบมาพูดคุยกัน และซึ่งวันนี้ก็เป็น ครั้งแรกที่เรามาเจอกันอีกด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอคุณผู้ชมนะคะ แต่คุณผู้ชมห้ามเบื่อแอมนะคะ เพราะว่าเราต้องเจอกันทุกวันเลย จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงนะคะ อย่าเบื่อกันก่อนล่ะ อุ๊ย เวลายังเหลือเยอะเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าทำอะไรดีนะ อ่าเดี๋ยวเรามาตอบ เอส เอ็ม เอส กันดีกว่าไหมนะคะอ่าดีมากๆเลยนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะถามอะไรแอมมาบ้างถามไปตอบไปนะคะอับดุลเอ้ยเออไม่ใช่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดู กับ เอส เอ็ม เอส แรกกันเลยดีกว่า